สวัสดีค่ะ สวัสดีตอน สิบเอ็ดโมงจะเที่ยงแล้วนะคะ วันนี้ท้องฟ้าก็คือปกคลุมด้วยอย่างนี้แหละค่ะ แล้วตอนนี้เองก็กำลังจะออกไปเดินช้อปปิ้งเป็นเพื่อนน้องนะคะ ไม่ได้ช้อปเองหรอกค่ะ ไปช้อปปิ้งเป็นเพื่อนน้อง เพราะน้องเขาอยากช้อปปิ้ง อ่า เมื่อวานก็กำลังเดินไปถึงเมโทรแล้วใช่ไหมคะ น้องเขาก็ส่งมาบอกว่าร้านมันปิดพี่ พอวันนี้น้องโทรมาอีกเรียกว่าวันนี้ไปไหม น้องเขาก็บอก ไปก็ไปสิพี่ นั่นแหละค่ะ เป็นเหตุผลที่ยังต้องออกมาเดินวันนี้ แล้วก็เหมือนฝนกำลังจะตกนะคะ วันนี้ร้านเขาเปิดเที่ยงนู่นแหละค่ะ ก็อีกสิบนาทีก็เดินไปรถเมโทรแล้วก็คอยรถก็อะไรประมาณนี้ไปถึงก็พอดีค่ะ เขาเปิดช้อปปิ้งเสร็จแล้วเราก็กลับมา มาทำงานบ้านต่อนะคะ เพราะว่าลูกแกเพิ่งไปส่งลูกแกกลับที่พักนะคะ ยังมาไม่ถึงหรอกค่ะ ยังก็โทรไปบอกว่ายังไปข้างนอกก่อน นี่แหละค่ะวันนี้ เมื่อวานก็คือเป็นคริสวันคริสต์มาสที่ไม่มีหิมะนะคะ มีอยู่แค่นี้นะคะ เพราะว่าเขาละลายไปกับน้องฝนหมดแล้วนะคะ วันนี้ก็ถ้าจะมีฝนตกอีกนะคะนี่ ไม่รู้ว่าจะมีแดดหรือเปล่านะคะ ลักษณะอย่างนี้ เป็นปีแรกนะคะ ที่คริสต์มาสไม่มีหิมะนะคะ ยังก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละค่ะ ปีที่แล้วก็ยังมีอยู่นะคะ ปีนี้ถนนโล่งเดินสบายเลยค่ะ ไปดีกว่าค่ะ ในขณะที่เอี้ยงเพิ่งจะเดินถึงสถานีรถเมโทรนะคะ น้องเขาไลน์มาบอกว่าเขาถึงแล้วค่ะ <laughs> ก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะ คือน้องเขาออกมาก่อนเนี่ยก็ออกมา มันก็มีช้ามั่งช้าบ้างอะไรใช่ไหมคะ แต่น้องเขาน่าจะรีบอะค่ะ แต่ว่าเอี้ยงรีบไหมเอี้ยงก็ไม่รีบนะคะ ถ้าน้องเขาซื้อของเสร็จแล้วเอี้ยงก็ซื้อคนเดียวก็ได้ค่ะเพราะเอี้ยงไปดูแค่แป๊บๆเดียวแล้วเอี้ยงก็กลับมาเหมือนเดิมค่ะว่าต้องกลับมาทำความสะอาดบ้าน นี่แหละค่ะเพิ่งถึงสถานีเมโทรก็มาถึงตลาดสามารถแล้วนะคะ ก็มาลองดูนะคะว่าน้องเราเดินอยู่ที่ไหนเอ่ยเพราะยังขึ้นรถตอนเที่ยงเจ็ดนาทีมาถึงก็เที่ยงสิบห้าเราไปตามหาน้องสาวเราดีกว่านะคะ โอ้ยบันไดเลื่อนค่ะน้องมานั่งอยู่ชั้นล่างนะคะเขาเรียกลงมาจากชั้นบนไงคะก็เลยโทรหาน้องค่ะก็เลยต้องลงมาข้างล่าง นี่แหละค่ะเทศกาลแห่งความสุขเขาก็ยังอยู่อยู่นะคะเราก็เจอน้องแล้วล่ะค่ะน้องนั่งอยู่ข้างๆผู้ชายนี่แหละค่ะ ไม่ใช่ข้างคนไหนเลยชีวิตน้องฉัน นี่แหละค่ะ ค่ะ ตอนนี้น้องก็เดินทุกที่เลยนะคะนู่นค่ะ รู้ค่ะ แต่ว่าพี่น่ะมีอยู่สองสามตัวแล้วนะคะ จะบอกให้สแล็กเนี่ย แต่เขาก็ว่าสแลกมันก็ไม่เหมือนของบ้านเราอีกหรอกค่ะ คือมันต่างกันนะคะ ดูนะคะ มันไม่สวยนะคะ ว่าไปเสื้อ ตอนนี้น่าจะลดทุกทุกอย่างเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ออกจากโฮแอมแล้วนะคะ เราก็จะมาที่นิวยอร์กนะคะ ใช่ค่ะ ร้านนี้เอ็มก็เคยเข้าดูนะคะ แพงมากเลยนะคะ แต่เสื้อผ้าสวยๆนะคะ ไปอีกแล้วค่ะน้องฉัน ไปค่ะไป วันนี้ มาดูเสื้อผ้าค่ะ ก็เลยเป็นคนถ่ายรูปนะคะ แต่ไม่ซื้อค่ะ เพราะมันแพงค่ะ อีกแล้วนะคะ นี่พอเดินขึ้นจากสถานีเมโทรมานี่ก็มาเจอกับฝนนะคะ <laughs> ก็ไม่เข้าใจนะคะว่าจะมาลงเม็ดอะไรตอนนี้คะ รินคือเขาตกรินปล่อยๆนะคะ ยังต้องรีบจ้ำแล้วล่ะค่ะ ซื้อก็ได้กางเกงมาตัวนึงค่ะ ไว้ใส่ไปฝึกงานนะคะ สีดำ หาที่มันมีกระเป๋า ไปค่ะ รีบเดินดีกว่าค่ะ เดี๋ยวจะเปียกเป็นลูกหมาตกน้ำอีก แล้วตอนนี้ก็มาถึงที่บ้านแล้วนะคะ หลังจากที่แยกจากน้องเขา น้องเขารีบรีบไปดูลูกค่ะ เอี้ยงก็บอกว่าให้รีบเข้าไปก่อนค่ะ เอี้ยงก็มาถึงทีหลัง แล้วพอมาถึงปุ๊บนะคะ นี่ค่ะ ก็ออกไปซื้อกับข้าวไว้เลยนะคะ เพราะว่าตอนเย็นไม่ต้องไปนะคะ อ่ะ ก็ดีค่ะ ไปก็ไปค่ะ ยังไม่ได้นั่งพักเลยนะคะ ออกไปอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวก็กลับมารอบนี้คงจะต้องมาดูดฝุ่นก่อนนะคะ ว่าต้องย้ายที่นอนเข้าไปในนี่ แล้วก็ต้องปูผ้าปูที่นอนซักเสื้อผ้าอีกค่ะ ไปกันค่ะ ไปไป ตอนนี้ก็อยู่ที่ห้างแล้วนะคะ อันนี้เป็นลูกอะไรเอ่ย มันคืออะไรคะ อุ้ย อุ้ยเหนียวมือด้วยค่ะ นี่แหละค่ะ นี่ค่ะ ลูกอะไรคะ ยังไม่รู้นะคะ แต่เหมือนสับปะรดมากเลย ตอนแรกจะบอกว่าสับปะรดแล้วค่ะ แต่พอมาดูชื่อมันไม่ใช่สับปะรดแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ สับปะรด อันนี้บ๊วยหรือเปล่าคะ อ๋อ อินทผลัมค่ะ บ๊วยไม่ใช่ค่ะ อินทผลัมอะค่ะ ยังรู้แล้วตัวนี้ เพราะยังเล่นเกมมันก็เลยมีชื่อนี้ อันนี้ก็เป็นส้มนะคะ แล้วเราก็จะไปหาของกินเย็นนี้นะคะ โอ้ยมีแต่ปารินาเต็มเลยนะคะ ข้างบนก็ปารินานะคะ พรุ่งนี้จะกินมาม่านะคะ ก็เลยมาเอามาม่าไปผัดนะคะ แต่ว่า อุ้ยวันนี้มาม่าเข้ามาเยอะมากเลยนะคะ โอ้ยมีแต่มาม่าน่าอร่อยนะคะ มาม่าของเกาหลีทั้งนั้นเลยนะคะนี่ ดูๆไปแล้ว อือหือ อันนี้ก็น่าอร่อยนะคะ เป็นเทริยากิอย่างนี้นี่ ว่าไป อันนี้เป็นรสงา อุ้ย ผัดไทย นี่นะคะ ผัดไทยไก่ เอาแล้ว น่ากินจังเลย แต่แพงๆอะค่ะ ไปดูอย่างอื่นดีกว่านะคะ นะคะ นี่ไงค่ะ มูมิกระเป๋าเหมือนที่เอี้ยงสะพายเลยนะคะ แพงนะคะ ของมูมิ มูมิอะไรนี้ อาดิดาส สีนี้ไม่สวยเลยค่ะเป้ อืม ไม่สวยเท่าไหร่นะคะ ว่าไป เออ ใช่ค่ะ แล้ว กระเป๋าอย่างนี้ก็น่าซื้อนะคะ อยู่ราคาเท่าไหร่เอ่ย สามสิบห้า ยูโรค่ะ ก็ไม่เท่าไหร่ค่ะ ก็ไม่แพงมาก เพราะว่ามันไม่ใช่แบรนด์อะไร แต่คนที่นี่เขาก็ สะพายได้นะคะ ไม่ค่อยได้เน้นแบรนด์เน้นอะไรสักอย่างนะ ไม่รู้จะไปไหนแล้วคะ รีบมาก อันนี้ก็รองเท้าค่ะ ยังไม่อยากได้แล้วค่ะ เพราะยังมีแล้ว โอ๊ย ตุ๊กตาหมีนอนแอ่งแมงอยู่ ไปค่ะ ไปจัดตังดีกว่า แล้วอันนี้ก็อบ กินกุเป็นก้อนสุดท้ายนะคะ แกซื้อมาสองก้อนนะคะ ก้อนเล็กๆประมาณนี้แหละค่ะ เพราะว่าก้อนละ กิเหมือนประมาณก้อนละสามมั้งคะ สามยูโรกว่าๆนี่แหละค่ะ เพราะว่ารอบที่แล้วที่ซื้อมาอันใหญ่อะค่ะ มันก็เลยทำนี่ แต่พอรอบเล็กก้อนเล็กๆอย่างนี้มันก็เหมือนจะกินหมดเลยใช่ไหมคะ อันนี้หมดแล้วล่ะค่ะ รอบสุดท้ายแล้วนะคะ เอี้ยงก็ลืมถ่ายให้ดูนะคะ เพิ่งนึกได้ตอนที่เขาเย็นแล้ว แล้วหนังเอี้ยงก็เก็บเหมือนเดิมนะคะ เป็นแผนกเก็บหนังนะคะ